สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็ ไปเจอเส้นทางการเดินทางของปู่เทียนหลองแล้วครับผมเส้นทางการบินของแก แกจะเขียนสูตรขึ้นมาแล้วก็จะนั่งเพ่งดูสูตรนะ เพ่งดูแล้วก็เขียนว่างวดนั้นมันออกตัวนี้งวดนี้ออกตัวเพ่งดูอยู่งั้นแหละ พอดูแล้วแกก็จับจุดปั๊บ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 ผมก็ไปเห็นแกชี้อยู่แกจับจุดอยู่นะ ไอเรามันไม่เข้าใจมันก็มองท่านเฉยๆนั่นแหละ ท่านจับปุ๊บท่านเข้าใจท่านก็ว่าเอาลองจับดูสิ แถวนี้ไม่มาด้วยกันแถวนี้มาด้วยกันตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวไหนจะมา <laughs> มืดตึ๊บเหมือนเดิมนะ จนแกมีคำพูดออกมาว่า อย่าทิ้งทางเดิมนะ คำนวณหวยอย่าทิ้งทางเดิมอย่าทิ้งทางเดิมอย่าทิ้งทางเดิม ผมจำคำพูดนี้มาพิจารณานะก็เลยเอาตัวเลขของแกมาเขียนดูว่าทางเดินของแกคืออะไรนะ ปรากฏว่าไปพบเส้นทางการบินของแกก็คือเวลาเส้นทางการบินที่ 2:25ก็คือ 8:25 นาทีนะเส้นทางนี้นะบินทางนี้แล้วก็ตัดไปทางนี้แม่บินทางนี้แล้วก็ตัดขึ้นทางนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ เส้นสแกนที่มันตัดกันนะเห็นแล้วอ่ะ จับหวยแกนะมาดูเส้นทางเดินของแกนะ เรามาดูนะ เราก็ มาฟัง คำเตือนก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อเป็นการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวย ถามข่าวกันว่าอย่างนั้นแหละใครโชคดีบ้างนะ อำเภอเพียนเข้าไปงวด 530นะ คนขายก็เหลือ2 ใบสุดท้าย ฉลากที่หนึ่งติดมือก็รางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่งครับ ช่วยซื้อผมหน่อยครับเอ๊ะทำไมรู้ว่ารางวัลที่หนึ่งทำไมไม่เก็บเอาไว้ คนป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมากำลังมึนๆงงๆก็เลย ที่หนึ่งก็เอาแกว่าควักเงินใน200นะไปถึงบ้าน อ่านรางวัลพอดี พอรางวัลออก เป็นลมนะฮะ โอ้ เป็นซะอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้ก็รวย12 ล้านไปแล้วนะครับผม เป็นเศรษฐีไปแล้ว เรามาดูว่าอย่าทิ้งทางเดิมของปู่เทียนหลองนี่เป็นยังไงนะ เรามาตามดูตัวเลขของแกนะ สูตรปู่เทียนหลองนี่ สูตรเดียวได้สองอย่างนะคือได้เลขดับกับได้เลขมา เรามาดูเส้นทางเลขดับเลขมากันนะ เอาสีในเขียนดีสีน้ำเงินนี่แหละ3นะ3 4 5 6นี่จะเขียนอย่างนี้7 8 9 0มาถึง0นี่ขีดเส้นใต้นะ ขีดเส้นใต้ปั๊บปั๊บเลยนะ แล้วเราก็ต่อมาอีก0แล้วก็1 2นั่น แล้ว แกก็จะวงกลมเลขเส้นทางบินของแกนะ เส้นทางบินก็มาตรงนี้แหละนะ วงกลมมาหมายเลข8เนี่ยก็หมายเลข1นี่บินเข้าหากันนะ บินมาอย่างนี้นะ8ก็บินมาหมายเลข6นะ ถ้าไม่บินไปหมายเลข4ตรงไปนะก็แวบมาทางนี้นะ ก็จะได้เลขดับ ขีดเส้นเดี๋ยวจะเขียนว่าได้เลขดับ กับเลขเดินยังไงนะ เลขเดินได้3ตัวนะเดี๋ยวเขียนเลขเดินก่อนนะ เลขเดินเลขเดินนะเลขเดินเลขเดิน เลขเดินเดี๋ยวผมเขียนใส่ในสามเหลี่ยมนะ ได้หมายเลข1นะครับผมตรงนี้นะสตาร์ทจุดสตาร์ท ไปที่หมายเลข8นะ แล้วก็หมายเลข6ไปสามหมายเลขนี้แหละนะ เส้นทางการเดินของแกก็ 8.25 น.นะ งวดนี้จะเดินเส้นทางเดิมไหมนะ <coughs> มาชมเลขดับของแก เลขเข้าคู่กันดับนะ3 4 5 6ใครเข้าคู่ไม่เป็นก็ ความหมายคือจับใส่กันหมดเลยเนี่ยจับ3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 3 4 5 5 4 6 4 4 6 5 6 5 5 6 6 5ไป <coughs> เข้าคู่กันก็ดับนะ ดับชุด2นะ7 8 9 0 7890นี่ดับนะ แกบอกว่าเอาอยู่ทุกงวดนะ เส้นดับ พอดับแล้วก็มาเลขเดินนะ ดับเขียนให้ดูหน่อยเลขดับ เลขดับมีเท่านี้นะ มี4ชุดนะ จับเองนะครับผม เลขเดินก็มีเท่านี้นะ เลขเดินนะ186 186ถ้าเอา4ตัวนะก็จะมาที่3 3นะ1386แต่ว่าเส้นทางมันเดินแท้ๆมันเดินจากเลข1นะไปหาเลข8แล้วก็ไปเลข6นะ FC ลองจับดูสิครับว่า รหัส186ของปู่เทียนหลอง จับคู่ได้กี่คู่มาคู่ไหนบ้างนะ เลขวิ่งตัวไหนครับผม วิ่งก็8กับ6นี่แหละฮะ ทิศทางเลขวิ่ง นะครับผม เลขติดนะ1386เลขวิ่ง8กับ6นะฮะ ถ้าวิ่งเม็ดเดียวนะครับผม8นะ ลองดูซิว่าจะมาตัวไหน FC ลองจับมาให้ชมหน่อยนะครับผม ว่าเลขรหัสเดินที่เวลา 8.25 น.ของปู่เทียนหลองจับคู่ที่ตัวไหน นะครับ อ้าวเข้าเดินมา4งวดเต็มๆแล้วนะ ทิศทางเหมือนกันเลยนะครับผม งวดนี้นะ750นี่เห็นไหม750ออก05ธรรมดาเลข4ตัวชุดนี้มันมี0275นะ0257 0275มี4ตัวนะ เลขติด4ตัว งวดนี้ก็มี3508นะ 3508 มี4ตัวแต่เส้นทางการวิ่งมีแค่3ตัวนะ038หางวันนี้ก็มาเหมือนกันนะ0358นะครับผม แต่เส้นทางการวิ่งมี5มี8มี3เข้าที่53นะงวดนี้ก็เส้นทางการวิ่งก็มี1836นะ เส้นทางการบินนะมี861นะ861 1 2 3 4งวดนี้งวดที่4นะ ดูซิว่าการเดินทางของเลขปู่เซียนหลอง จะมาตามนี้ไหมนะ อันนี้ผมทดลองจับดูนะครับผม ก็รอชมของเฮียสัวเถานะ ถอดรหัสลับปู่เทียนหลอง เฮียสัวเถาจะมีสูตรประกอบอีกที่หนึ่งนะ ว่าจะตัวเลขชนของปู่เยี่ยมถอดถูกไหมนะ หามลาพาจากเท่านี้นะครับผม FC แฟนช่องกำลังจับมาลองดูนะ186 186 681เนี่ยจะจับเข้าคู่กันชอบที่ตัวไหน หามลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว